อลูมิเนียมที่เราใช้คือ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เป็นเกรดที่เรียกว่าแข็งแรงและเบานะครับบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ย เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เหมาะเหรอ เราออกแบบอย่างที่บอกให้เต็มพื้นที่ขนาดใหญ่ มันแข็งแรงแน่นอนแล้วก็เบาแล้วก็ไม่อมความร้อนอันนั้นที่สำคัญนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ทิดอ๊อด Channel ครับ ไม่ใช่ฉากเดิมๆ ไม่ใช่รถเดิมๆ แต่ว่าเรามี Ford Ranger Raptor เข้ามาเยอะมากจนเราจำไม่ได้แล้วว่ามีทั้งหมดกี่คันนะครับ เรามาดูคันนี้ โดดเด่นมากกับฮับเป็นสีที่ลูกค้าต้องการสีนี้ จะบอกว่าสีอะไร สีทอง สีเขียว เขียวอมทอง ทองอมเขียว ไม่รู้แต่ว่าสวยมากและเด่นแน่นอน เดี๋ยวรอดูเวลาประกอบเสร็จ แล้วก็คาลิปเปอร์ครับ เป็นของ NewCayenne ที่ที่ผมพูดว่า NewCayenne เนี่ยคือเป็นคาลิปเปอร์ที่ใส่อยู่ใน Porsche Cayenne ตัวใหม่ทุกตัวนะออกจากโรงงาน แต่ว่ามันก็จะเป็นของ Brembo ที่ทำให้กับ Porsche นะฮะแล้วก็เราก็เอามาใส่กับรถต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยเป็นเบรกที่มีคุณภาพ แล้วก็เขาเรียกว่านุ่มและสั่งงานได้ดั่งใจรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวนี้แล้วก็สีให้เข้ากับรถนะครับ ส่วนหลังก็เช่นกันก็เป็นของ NewCayenne เช่นกันเป็นสี่ pot ใหญ่ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ เต็มซุ้มล้อเพราะอะไร เพราะว่าคันนี้ใส่ล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นล้อที่โหลายโหดมาก แล้วก็ลายนี้เหมาะกับเบรกที่เป็นสีสดใส เพราะว่าลายเส้นของล้อเนี่ยมันสามารถที่จะโชว์คาลิปเปอร์ได้อย่างเด่นและสวยงามมาก แน่นอนแหละผ้าเบรกครับ Nexzter Prospect ครับรับได้ถึง หกร้อย องศา แต่ไม่ต้องห่วง รถยนต์ทั่วไปมันไม่ถึง หกร้อย อยู่แล้วแหละ แต่ว่ามีไว้ก่อนกันไว้ก่อนดีที่สุดเผื่อคุณเอาไปขับลงเขาใช้เบรกเลียเบรกนานๆ เบรกจะได้ไม่ fade นะครับ ส่วนสายถักน้ำมันเบรกเป็นของเฮลครับของอังกฤษสายถักน้ำมันเบรกของเรานี่เรารับประกันตลอดอายุการใช้งาน มีปัญหาเสียหายอย่างไรกลับเข้ามาเราเปลี่ยนให้เส้นใหม่ทันทีเบรกมือไฟฟ้าของเบลเฟ่ญี่ปุ่นแท้นะครับของใหม่แกะกล่องเลย เราก็เอามาทำสี แล้วก็ทำสามารถทำโลโก้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เช่นกัน ขายึดเบรกแคลิเปอร์นะครับอันนี้ก็เราก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเราออกแบบเอาวัดตามพื้นที่ทำให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อความแข็งแรงอลูมิเนียมที่เราใช้คือ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เป็นเกรดที่เรียกว่าแข็งแรงและเบา น้ำมันเบรกที่เราใช้คือ เอ ที อี ครับจากประเทศเยอรมนีคือของทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยเราพยายามจะใช้สิ่งที่ดีที่สุดของทั่วโลกมารวมกันในหนึ่งคันนะครับ ยกเว้นอย่างที่บอกขาเบรกกับฮับที่เราออกแบบผลิตเองด้านหลังนะเครื่องจักรเรามี สำหรับการออกแบบแล้วก็อย่างที่บอกครับหลายๆอย่างที่ ลูกค้าอยากได้อย่างไรเราสามารถทำตามที่ลูกค้าต้องการได้จานเบรกครับจานเบรกเรามีของ ดี บี เอ เรามีของ Delios เราเลือกใช้ที่สองยี่ห้อนี้เพราะว่ามาจากออสเตรเลียซึ่งออสเตรเลียเป็นประเทศที่ ก็เรียกว่าหนึ่งในผู้นำของเรื่องยานยนต์เรื่องของรถแข่งต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นสองยี่ห้อนี้เป็นสองยี่ห้อที่ รถแข่งก็ใช้ รถบ้านก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นการทดสอบมาแล้วว่ามันดีจริงเราถึงเลือกที่จะใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วไปทดสอบกันว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างไร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ ต้องเล่นครับ เห็นตอนนี้กำลังฮิตกันแต่ว่าคันนี้ อย่างที่บอกครับเป็น Raptor คันที่สิบกว่าละคือตอนนี้เราหยุดนับไปแล้วครับว่ามา ถึงเรากี่คัน ผมก็จะลองเบรกให้ดูนิดๆหน่อยๆพอนะฮะเบรก คืออย่างที่บอกครับตัว NewCayenne เนี่ยแตะเบาๆ มันก็จะดูดให้เองโดยที่เราไม่ต้องไป เพิ่มน้ำหนักมากมายคือเราเติมเบาๆมันก็จะเบรกให้ทันทีเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกครับในเบรกชุดนี้เนี่ยผมว่าเป็นเบรกที่ สมบูรณ์ที่สุดนะครับในการที่ เลือกใช้นะฮะเบาๆมันสามารถเบรกให้เราได้ทันที คันนี้ผมก็จะไม่เบรกหนักอะไรมากมายแล้วเพราะว่าลองกันมาเยอะแล้วครับกับ ในเบรกของ NewCayenne อันนี้ก็ ผมก็จะลองใน เรียกว่าสถานการณ์จริงครับออก ถนนออกทางด่วน ออกถนนใหญ่ นะครับดูว่าเป็นอย่างไร ลองเบรกในโค้งนะฮะ โอ้โห นุ่มๆเลย คือรถมันไม่ได้โยน มันไม่ได้ หัวทิ่มแต่ว่าการเบรกในโค้งมันจะนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวผมลองตรงนี้ให้หนักๆนิดนึง สักประมาณ แปดสิบ เบรกครับ วันนี้ผมเบรกเบาๆนะ ค่อยๆเบรก อย่างที่ผมบอกผมไม่ต้อง ไปเรียกว่า ทิ้งน้ำหนักเยอะ ผมแค่กดเบาๆแล้วมันก็ค่อยๆดูด แล้วก็ถ้าเราจะเบรกมากกว่าเดิมแล้วแตะเบาๆ มันก็จะดูดแล้วก็เบรกลงไปเอง นะครับ ก็ถือว่าเป็น เบรกที่ สำหรับผมนะ ดีมากๆนะครับ ร่วมกับการทำงานของผ้าเบรก Nexzter แล้วก็จานของ ดี บี เอ สายถัก Hell นะครับ แล้วก็ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมาย เช่นขาเบรก ซึ่งขาเบรกที่แข็งแรงมันจะไม่ขยับ นะครับ มันจะไม่บิดตัว เพราะฉะนั้นการเบรกก็จะสมบูรณ์แบบ ใครสนใจติดต่อครับ ทิดอ๊อดครับ เพจทิดอ๊อดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ นะภาษาอังกฤษก็คือทิดอ๊อดเบรก นะครับ ก็ ลองติดต่อมามาพูดคุยกับเราครับว่าอยากได้เบรก อย่างไรงบประมาณเท่าไหร่ยังไงมาคุยกันได้ครับ ทิดอ๊อดเบรกครับ